สวัสดีเช้าวันที่ยี่สิบสอง ครับทุกคน เช้านี้ เขยลำพูนเอาเมล็ดผัก กรีนโอ๊กนะครับ ซึ่งทำการบ่มเมล็ดไว้ตั้งแต่วันศุกร์ คืนวันศุกร์นะครับ เข้าตู้เย็นคืนวันเสาร์ นะครับ ได้สองคืนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เอาออกมาให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่เป็นเมล็ด ยังไม่มีรากออกนะครับทุกคน นะฮะ รากยังไม่มีนะครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่า เมล็ดของน้องเริ่มจะอวบอิ่มแล้วนะครับ เมล็ดสมบูรณ์มากครับชุดนี้ ถ้าหากว่าชุดนี้พอออกมาแล้วใบสวยนะครับ ต้นสวยผมก็จะยึด เมล็ดพันธุ์ชุดนี้ในการเพาะ ตลอดไปนะครับ เพราะชุดแรกดูแล้วเมล็ดพันธุ์เขาจะรีบๆ มัน ไม่สมบูรณ์แบบนี้ นี่เมล็ดสวยครับทุกคน เดี๋ยวติดตามกันต่อครับพรุ่งนี้เดี๋ยวเอาออกให้ดูอีกรอบนึงนะครับ วันจันทร์นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็คือพ่นสเปรย์เอาไว้แล้วก็ เอาไว้กลางแจ้งเลยนะครับ ไม่เอาเข้าตู้เย็นละนะครับ ติดตามกันต่อนะครับทุกคน สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับ ที่เราจะเอาเมล็ดพันธุ์ที่เราเพาะเอาไว้ ในตู้เย็นนะครับบ่มไว้สองคืนนะทุกคนอยู่ในตู้เย็นสองวัน แล้วก็เอาออกมาข้างนอกอีกหนึ่งวัน ก็คือวันศุกร์วันเสาร์นะครับ อยู่ในตู้เย็น ส่วนวันอาทิตย์เมื่อวานนี้ผมเอามาออกข้างนอก แล้วก็ทำการตั้งฝากล่องไว้ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าน้องจะออกรากกันหรือยังไปดูกันครับ มาทุกคนหลังจากเอาออกจากผ้าที่ปกเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยครับเพื่อนๆทุกคน เดี๋ยวเกิดพูดขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับ อ่าเนี่ยครับคือคือ เมื่อวานทั้งวันนะครับจะเอาน้องตั้งไว้ในลักษณะนี้เพื่อจะให้รากของน้องนะครับ เอ่อ ชี้ลงที่ ที่ด้านล่างเวลาที่เราปักมันก็จะง่ายนะทุกคนนะนี่เป็นเคล็ดลับเป็นขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ขออนุญาตวางกล้องแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ เดี๋ยวจะเพื่อนๆจะได้เห็นชัดๆหน่อย อ่ะเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับ ปึ๊บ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  เท่าที่มองดูนะครับ ก็เห็นรากเริ่มมาแล้วนะทุกคนนะ วันนี้ก็จะต้องเอาลง พลาสติก ลงฟองน้ำแล้วนะครับตึ๊บตึ๊บ ชุดนี้เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ผมว่ามัน โอเคนะทุกคนนะเม็ดเขาจะอวบอิ่มนะครับ มาดูรากของเขาครับ นี่ฮะ Green Oak Pea นะครับ อันนี้ผมสั่งมาจากเพจเพจหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองปลูกดูก่อนว่า อัตราการโตนะครับ จะเป็นอย่างไร แต่เท่าที่ดูนะครับ เมล็ดพันธุ์ตอนนี้ งอกเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ เพื่อนๆ แต่ก็จะมีบางเมล็ดที่ รากเขายังสั้นอยู่ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้อีกประมาณสักสามชั่วโมงถึงสี่ชั่วโมงนะครับ ผมถึงจะปักลงฟองน้ำเห็นตัวนี้ไหมครับโหรากยาวเลยนะทุกคน นะฮะ รากยาวแล้ว นะครับทีนี้ปักง่ายครับ ทุกคนทีนี้ปักง่ายเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวทิ้งไว้อีกสัก นู่นนะครับ ช่วงบ่ายๆผมอาจจะมาพาเพื่อนๆมาปักอีกรอบหนึ่ง ทุกคนคลิปนี้จะพาทุกคนมานั่งปัก เมล็ดพันธุ์ผักสลัดนะครับ ซึ่งเขยลำพูน เอาออกมาจากห้องมืดแล้ว <laughs> นะครับ อ่ะ อันนี้จะเป็น Red Oak นะครับ Red Oak ที่เพาะเอาไว้แล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวจะจับเวลาดูนะครับ ว่าเขยลำพูนจะใช้เวลาในการปักเมล็ดหนึ่งถาดใช้เวลากี่นาที เดี๋ยวมาดูกันครับ นะครับทุกคน คือ รากขาวๆขนาดนี้เขยลำพูนนี่ปักแล้วนะครับ ไม่รอแล้วนะครับ เดี๋ยวจะยาวกว่านี้ไปแล้วก็จะปักยากนะครับ เพราะว่าเขยลำพูนก็สายตาไม่ค่อยดีเนาะต้องใช้แว่นในการใส่ นะครับกินโอ๊กพีครับมาทุกคนจับเวลากันเลย อ่ะ เสร็จไปที่เรียบร้อยทุกคน ถาดนี้ใช้เวลาไปสิบสามนาทีกว่านะครับ <laughs> เดี๋ยวไปดูครับว่าปักเสร็จแล้วเป็นยังไงเอาออกแดดแล้วนะครับ หลังจากที่เขยลำพูนทำการปักเมล็ดเสร็จนะครับ ก็เอาออกแดดทันทีเลยนะครับ ทุกคนไม่รอนะครับ แต่ว่าแดดที่เอาออกเนี่ยมันจะเป็นแดดแบบอ่อนๆนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็ อากาศค่อนข้างเย็นแล้วก็มีสแลนนะครับ ทุกคนนะ ให้น้องรับแสงแดดได้เลย เพื่อป้องกันการยืด เพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าหนาวนะครับ ติดตามดูผลงานครับอีกเจ็ดวันครับ ลอยน้ำเปล่านะครับ ทุกคน ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ติดตามครับ สวัสดีครับ